ต่อไปขอเชิญคุณจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณครับ
ขอบคุณครับท่านประธานเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับผมจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับผมมีสองประเด็นครับในร่างกฎหมายสองฉบับนี้ครับ เอ่อผมฟังมาตั้งแต่ร่างแรกครับที่ที่ครม.ก็ได้เอาไปพิจารณาแล้วหกสิบวันก็เน้นไปในทางควบคุม เพิ่มเพิ่มการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็เพิ่มโทษเพิ่มมาตรการเพิ่มความผิดโดยเฉพาะเรื่องของการโฆษณาเครื่องดื่มแต่ประเด็นแรกที่ผมสนใจก็คือเรื่องของการขายออนไลน์ครับขอเจ้าหน้าที่ขอสไลด์ด้วยนะครับ ท่านประธานครับ ถ้ากฎหมายควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เราใช้กันอยู่มันมีประสิทธิภาพจริงเนี่ย การถ้าการห้ามโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ลงโซเชียลมีเดียมันลดการดื่มของประชาชนได้จริงนะครับ เย็นวันนี้ครับท่านประธานเย็นวันที่เย็นวันพุธที่สิบมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะเป็นวันที่ยอดการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สูงอย่างมีนัยสำคัญแน่ๆครับเพราะผมเอาภาพ ขึ้นจอที่มีการถ่ายทอดไปทั่วประเทศแล้วก็มีประชาชนจำนวนมากกำลังติดตามอยู่ ดูก็รู้ครับว่ามันคืออะไร เดี๋ยวรอดูครับพรุ่งนี้รอดูกันว่ามันเป็นยังไงผลเป็นยังไงมันจะขายดีไหมไอ้สุราเบียร์ทั้งหลายแหละเนี่ยถ้ามีการโฆษณาขึ้นจอโชว์ทั้งประเทศอย่างเงี้ย ท่านประธานครับ เอ่อยังไม่รู้หรอกครับว่าผลการยอดขายจะเป็นยังไงแต่ที่รู้แน่ๆเนี่ยก็คือว่า มีการจ่ายใต้โต๊ะกับเจ้าหน้าที่แน่ๆมีการเอาไปกลั่นแกล้งกันแน่ๆมีการฟ้องร้องกันมีการเรียกค่าเสียหายกันสูงแน่ๆ แล้วก็เป็นการกีดกันรายเล็กรายน้อยทำให้รายใหญ่เนี่ยรวยเอารวยเอาตัวเลขมหาศาลอันนี้แน่ๆชัวร์ๆเลยไม่ต้องพิสูจน์ ก็ก็ก็คิดดูแล้วกันครับว่าเราควรจะเก็บกฎหมายแบบนี้เอาไว้หรือเปล่า ประเด็นที่สองครับท่านประธานเป็นประเด็นหลักที่ผมอยากจะอภิปรายครับก็คือการที่ครม.อุ้มร่างฉบับนี้ไป เอ่อร่างฉบับแรกไปแล้วเนาะหกสิบวัน พอมาจนถึงสองฉบับนี้เนี่ยผมก็สังเกตเห็นว่าท่านรัฐมนตรีช่วยยังอยู่ในสภา ก็เลยคิดว่าท่านก็คงจะรออุ้มสองฉบับนี้ไปด้วย คืออย่างนี้ครับท่านประธานร่างกฎหมายจากรัฐสภาเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติครับการทำกฎหมาย ฝ่ายบริหารหรือครม.เนี่ยก็ทำหน้าที่บริหารไปนี่คือหลักการแบ่งแยกอำนาจครับการที่ท่านเอาร่างพระราชบัญญัติที่จะเข้าสภาไปพิจารณาก่อนเนี่ยมัน เมื่อก่อนมันก็ไม่มีหรอกครับมันเพิ่งมามีไม่นานนี่เองครับแล้วก็ยังคงทำกันอยู่มันไม่ผิดกฎหมายหรอกครับแต่มันผิดหลักการครับ ท่านจะบอกว่าครม.ซึ่งเป็นฝ่ายบริหารเนี่ยจะรอบคอบ ซึ่งเดี๋ยวท่านก็จะใช้คำว่ารอบคอบนะครับตอนที่ท่านจะอุ้มไอ้สองร่างนี้ไปท่านก็จะใช้คำว่ารอบคอบรอบคอบรอบคอบเนี่ย ท่านคิดว่าครม.เป็นฝ่ายบริหารจะรอบคอบกว่าฝ่ายนิติบัญญัติเหรอครับ เรามีหน้าที่ทำกฎหมายนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเราปล่อยให้สิ่งแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง เราผ่านกฎหมายกันที่นี่นะครับเราไม่ได้ผ่านกันที่ทำเนียบ ท่านก็รู้อยู่มันผ่านที่ทำเนียบไม่ได้กฎหมายไม่ต้องผ่านที่สภา แต่ท่านท่านจะเอาไปหกสิบวันมันก็แค่ยื้อเวลาเฉยๆเราก็รู้กันอยู่แล้ว คือท่านผู้เสนอในส่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ยท่านเท่าพิภพเนี่ยท่านก็ทำเรื่องนี้มานาน แล้วเราก็ผ่านกระบวนการมาเยอะครับไม่ไม่ไม่มีตรงไหนที่จะไม่รอบคอบหรอกครับส่วนท่านที่ ยื่นเสนอในในนามของประชาชนที่ลงชื่อมาเกือบหมื่นรายชื่อเนี่ย ท่านก็ศึกษาเรื่องนี้มานานท่านก็มีประสบการณ์ด้านนี้แถมท่านชื่อเจริญด้วยนะครับ คนชื่อเจริญน่าจะเก่งเรื่องนี้นะครับ ก็ ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกครับจริงๆแล้วท่านไม่ต้องเอาไปพิจารณาศึกษาอะไรที่ทำเนียบหรอกครับงานนิติบัญญัติเป็นความรับผิดชอบของสภาครับที่เรามีความรอบคอบอยู่แล้วในเรื่องของกฎหมายซึ่งมากกว่าครม.แน่ๆเพราะครม.เป็นฝ่ายบริหารอย่างน้อยในชั้นกรรมาธิการเนี่ยเรามีตัวแทนจากทุกฝ่าย เป็นตัวแทนประชาชนจากทุกฝ่ายทุกความเห็นของทั้งประเทศ แต่ถ้าเอาท่านเอาไปที่ครม.เนี่ย มันก็เป็นความเห็นของของคนฝ่ายเดียวของคนกลุ่มเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นท่านท่านอุ้มไปร่างหนึ่งแล้วนะครับอย่างน้อยเนี่ยท่านผมเชื่อว่าถ้าท่านไม่ไม่ได้สองร่างนี้กลับไปเนี่ยก็ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะอย่างน้อยท่านก็มีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปทำเนียบแล้วร่างหนึ่ง ก็ก็หวังว่าจะไม่เอาร่างนี้กลับไปครับมันไม่มีประโยชน์เลยครับที่จะทำแบบนี้อย่าให้เขาคอรหาครับว่า ท่านอุ้มพรบสองฉบับนี้ไปเพื่อที่จะยื้อเวลาเอาเวลาไปเจรจาต่อรองกับทุนใหญ่อะไรก็ว่าไปผมรู้ครับท่านคงไม่ทำหรอกมันมันไม่ใช่สิ่งที่ท่านควรจะทำหรอกแต่ว่าการอุ้ม ร่างกฎหมายสองฉบับนี้ไปมันทำให้คนคิดเป็นอย่างนั้นได้ครับเพราะฉะนั้นครับขอเพื่อสมาชิกครับนึกถึงศักดิ์ศรีของสภาผู้แทนครับที่เรารับผิดชอบงานนิติบัญญัติของประเทศนี้ ผ่านสองร่างนี้ครับแล้วก็อย่ายอมให้ครม.ลุแก่อำนาจเอาร่างสองฉบับนี้ไปดองไว้หกสิบวันที่ทำเนียบครับ การดอง นานๆเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามันจะทำให้อร่อยขึ้นนะครับเหล้าดองนานมันก็ไม่ได้แปลว่าอร่อยขึ้นเอาไปดองนานๆเนี่ยมีแต่เสียโอกาสเสียประโยชน์ครับขอบคุณครับท่านประธาน